สวัสดีครับผมนายณัฐวุฒิ แสนสมบัติห้อง ECE 3R1 ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวธีรพรสมภา ห้อง ECE 3R1 ค่ะ
ดิฉันนางสาว Khanittha Khongautsa ห้อง ECE 3R1 ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะแก้โจทย์ข้อนี้ครับ โจทย์ถามว่ากำหนดองค์ประกอบของแรงทั้งหมด ต่อ แต่ละสมาชิกของเฟรมที่มีภาระครับ อันนี้คือรูปโจทย์ อันนี้เราเขียน free body ออกมาแล้วนะครับ แล้วเราจะมาหา เราจะทำการซิกมาโมเมนต์ฮะ ที่จุด C นะครับ เราจะให้ตามเข็มเป็นบวกนะครับ หมุนมาครับ เราจะเจอ 50 ปอนด์ คูณระยะทางคือ 12 นิ้ว แล้วก็ เจอ 30 ปอนด์ครับ บวก คูณระยะทางคือ 40 นิ้ว แล้วก็บวก AY ระยะทางของ AY ตรงนี้จะเป็น 30 นิ้วนะครับ ย้ายข้าง พอกดเครื่องคิดเลขออกมาครับ ก็จะได้ เป็นลบ 60 ทิศทางเลยจะเป็นทวนเข็ม หน่วยเป็นปอนด์ แล้วก็ทำการซิกมา FY ชี้ขึ้นเป็นบวก แรงในแกน y ก็จะมี CY ชี้ขึ้นเป็นบวก แล้วก็ ลบกับ AY ที่ได้มาเมื่อกี้ครับ 60 แล้วก็ 50 ปอนด์ตรงนี้ 50 คูณด้วย ตัวนี้ใช้พีทาโกรัส จะเป็น 405 พอกดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้อยู่ที่ 100 ปอนด์ มีทิศทางชี้ขึ้น ครับ
เราจะมาหาจุด DE กันนะคะ จะได้เท่ากับซิกมา MD เท่ากับ 0 จะได้เท่ากับ 50 คูณด้วย 12 ลบด้วย E คูณด้วย 12 เท่ากับ 0 E จะได้เท่ากับ 50 ปอนด์ แล้วเราก็จะมาหาซิกมา Fy เท่ากับ 0 นะคะ จะได้เท่ากับ D ลบ 50 ลบด้วย 50 เท่ากับ 0 D เท่ากับ 100 ปอนด์
ต่อไปเราจะมาหาจุด AB กันนะคะ ซิกมาโมเมนต์ที่จุด A เท่ากับ 0 ตามเข็มกำหนดไว้ตามเข็มนะคะ เป็นบวก ก็จะเป็น bx ระยะนะคะคูณด้วยระยะ 40 นิ้ว แล้วก็ลบ 50 ส่วน 3 5 แล้วก็คูณด้วยระยะเป็น 20 นะคะ ก็จะเท่ากับ 0 เมื่อย้ายข้างออกมา bx ก็จะเท่ากับ 15 ปอนด์ มีทิศทางตามเข็มเป็นบวก ต่อไปซิกมา fx นะคะ เท่ากับ 0 ทิศทางขวาเป็นบวก ax บวกกับ bx นะคะ ก็จะเป็น 15 แล้วก็ลบด้วยแรง 50 3 ส่วน 5 เท่ากับ 0 ax ก็เมื่อกดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ ก็จะเป็น 15 ปอนด์ ทิศทางขวานะคะ มีค่าเป็นบวก ต่อไปจะเป็นซิกมา fy เท่ากับ 0 ทิศทางขึ้นจะเป็นบวกนะคะ ไปนะคะ อันนี้แรงลงนะคะ จะเป็นลบ 60 ต่อไปลบ by ก็บวกด้วยแรง 50 4 ส่วน 5 เท่ากับ 0 by นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 20 ปอนด์ มีทิศทางลงนะคะ
ต่อไปนะครับเราก็จะมาหาจุด BC ต่อนะครับ โดยทีนี้เราจะเหลือตัวแปรเดียวแค่ tx นะครับ เราก็จะหา sigma fx แรงในแกน x จะมี 15 ชี้ไปทางซ้ายจะเป็นลบ แล้วก็บวกกับ 30 บวกกับ 100 คูณด้วย3ส่วน5แล้วก็ลบ tx เท่ากับ 0 เราก็จะย้ายข้างมาครับ แล้วก็กดเครื่องคิดเลข จะได้อยู่ที่ 75 ปอนด์ทิศทางเป็นบวกครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ